สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาที่เขาระเบิดนะครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ EP ก่อนนะนำเสนอในช่วงของการหลงทางครับมาวันนี้เป็นการขึ้นเขาและลงเขาแบบจริงๆจังๆนะครับ
ขึ้นไหมแล้วพี่
ลองดูพี่ ครับผม ก็ มีนะเขาทักกันนะครับว่า ขึ้นไหวหรือเปล่านะ ลองดูนะครับลองดู โอ้โห ถ้าขึ้นไม่ไหว ก็เดินแล้วกันนะคุณผู้ชม เพราะว่าระยะทางมันไม่ได้ไกลนะ ประมาณ2 กิโลนะ โอ้ ตื่นเต้นเว้ย ลองดูโค้งนี้ก่อนนะครับว่า โอ้โค้งไม่แคบโค้งไม่แคบใช้ได้นะครับ ถ้าพลาดมาเนี่ยต้องเรียก หาความช่วยเหลือจากคนอื่นอย่างเดียวนะครับ เพราะว่า มันเป็นร่องนะเป็นร่องน้ำ โอ้ยตื่นเต้นเว้ย นี่ผมใส่เกียร์2มานะครับคุณผู้ชม